นำเสนอตามที่คุณเสมพูดไปแล้ว ในหัวข้อบอกว่าไปสัมภาษณ์นักร้องนะครับก็เจอปัญหาอุปสรรคตั้งแต่ก้าวแรกเพราะว่า พิธีกรเราก็เป็นพิธีกรมือใหม่นะครับก็หลายเทคเหมือนกันนะครับเราแก้แก้ไขด้วยการถ่ายถ่ายทำหลายเทคนะครับ
อาจารย์คะเก๋น่ะเปิดอันเก่าที่ save ไว้ไม่ได้ ที่เก๋ตัดต่อแล้วอะค่ะอาจารย์
เสียเวลาในการเดินทางไปหา
เอ้า
จุดหมายที่เราต้องการคือ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนู
เราจะไปหานักร้อง
หนูก็ open
เนื่องจากเราเป็นคนที่ไม่ใช่เป็นคนในพื้นที่เราก็ไม่ชินต้องถามนะครับเราเราแก้ปัญหาด้วยการถามทั้งถาม ทั้งเจ้าหน้าที่ในโรงแรมแล้วก็ในคนในพื้นที่ไปหา วัตถุดิบที่เราต้องการก็คือร้านคาราโอเกะร้านนักร้องนะครับกว่าจะหาเจอแล้วก็วนกันหลายรอบนะครับ
เนี่ยเราทำตัวหนังสือขึ้นน่ะ
ไม่ได้ประสานงานล่วงหน้าเราใช้การจู่โจมไป เสี่ยงเหมือนกันครับว่าเขาจะเข้าใจผิดคิดว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่เพราะ ส่วนมาก อาชีพที่ทำงานกลางคืนเขาจะแฝงไปด้วยการผิดกฎหมายนะครับฉะนั้นเราเข้าไปก็ต้องระวังตัวพอประมาณนะครับเราต้องไปทำความเข้าใจกับ เจ้าของร้านคนที่ดูแลร้าน ไปพูดคุยกว่าเขาจะอนุญาตให้เราถ่ายทำนะครับน้องๆที่ให้ความร่วมมือบางคนก็กลัวจะเอาชีวิตเขาไปเปิดเผยที่เขาต้องการปิดบังนะครับ